สวัสดีครับ ก็ ตอนเช้าๆเนี่ยก็มาอยู่ที่มุมเดิมนะครับ แต่ว่า ยอดแบบดูดิ พุ่งจนมาถึง ตรงนี้ละถึงจุดสูงสุดของ ไม้ กระถินของเราละ คือตอนแรกนะครับมันยังประมาณนี้อยู่มั้ง คือเมื่อคืนนี้ฝนรินแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยยาวขึ้นมากเลยยาวขึ้นแบบ โอ้โหทันตาดูดิแล้วยอดแบบ สวยงาม แต่จริงๆมันก็ไม่เพราะฝนอย่างเดียวครับมันก็เพราะดินที่ปลูกด้วย แล้วก็วิธีการที่จะให้ บำรุงต้นบำรุงอะไรด้วยเนาะ ถ้าลองดินดีผมบอกเลยว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอน เพราะว่าเนี่ยงามทุกต้นเลย ในเข่งนี่กำลังล็อตใหม่นะครับ งอกขึ้นมาแบบโผล่ใบกันละเริ่มมี2ใบละเริ่มงามละ เดี๋ยวยังไงรอดูแล้วกันเนาะเพราะว่าในเข่งนี่ผมว่าไม่น่าโตในนี้ได้น่าจะต้องเอาออกไปพื้นที่ นี่ครับพื้นที่โล่งๆเนี่ยตรงนี้ก็มี2หลุมครับนี่ครับ อันนี้ก็แบบใบงามเขียวสดเลยเนี่ยคือแบบ นี่อีกอันนึงอันนี้ใส่ไป3เมล็ดรู้สึกว่างอกก่อนเมล็ดหนึ่งแล้วอีกอันเนี้ย มันเนี่ยยังไม่ยังไงเลยแถมโดนบังแดดด้วยแล้วรอดูใบ2ออกมาเนาะจะขนาดไหน เพราะว่าตอนนี้ใบจริงใบเดียวหุย มีไอตัวร้ายด้วยเนี่ย หอยทากครับตัวเนี้ย สุดละ กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเพราะฉะนั้น ทำลายเหอะกูบาปเลยบาปอะไรล่ะ นี่เลยครับ ก็งามงามจริงงามแบบสุดยอดอะกำลังจะทอเครือแล้วครับ นี่กำลังจะทอดเครือแล้วเพราะว่า นี่มีตาดอกของตัวผู้ละ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ3ต้นไหมฝั่งนี้4ต้นเลยเหรอ ปลูก2รอบเหรอ ไม่มั่นใจเหมือนกันอาจจะปลูก2รอบมึง4ต้นน่าจะออกคนละฝั่ง อันนี้มาฝั่งนี้อันนี้ไปฝั่งนู้น อันนี้เป็นถุงที่ผม ตัดแต่งใบแล้วก็เอามาหมักไว้ในนี้ ก็เดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวไปหมักอีกรอบหนึ่งมันก็จะได้แบบ กลายเป็นวัสดุคลุมหน้าดินได้เนาะ ปกติผมไม่ค่อยทิ้งอะไรครับก็เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยหญ้าก็เดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวพอฝนลงจริงจังเนาะก็จะเอามาโปะดินตรงนี้กะว่าแบบ อ่ะเดี๋ยวฝนลงก็จะรื้อออกแล้วก็ปลูก เป็นพวกแตงไทยเหมือนเดิมเพราะว่ารอบก่อนก็ปลูกแตงไทยแถวเนี้ย 3-4 หลุม แล้วตอนนี้ก็เพาะเมล็ดแตงกวาไว้ไม่รู้จะลงตรงไหนเหมือนกันแต่ว่ามันต้องมีที่ลงแหละ เนี่ยอันนี้ก็ งามละยังไม่มี ที่ให้มันเกาะเลยยังไม่รู้เลยว่าจะเกาะขึ้นไปด้วยกัน หรือว่าจะปล่อยให้มันเลื้อย เพราะว่าใหญ่เหลือเกิน เยอะเหลือเกิน นี่ครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อันนี้เป็นดอกแล้ว แล้วก็กำลังขึ้นไปข้างบนครับ อันนี้ล็อตแรก ล็อตแรกที่ปลูกเลยห่างจากคนอื่นได้จะ3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ได้ ผมถึงแบบมาปลูกพวกเนี้ยเพิ่มเติมทีหลัง อันนี้เป็นพวกที่ต่อมานะเนี่ยครับ เป็น กำลังขึ้นเหมือนกันเนี่ยครับยอดที่เป็นยอดใหม่เนี่ย กะว่าให้ขึ้นไปทางเดียวกัน ก็ กล่องโฟมเนี่ยปลูกพร้อมๆกันครับ เนี่ยครับอันนี้ แล้วก็อันนี้ ก็ปลูกพร้อมๆกัน อันเนี้ยคือล็อตที่2เนี่ย ยางรถ2อันเนี้ยคือล็อตที่2กำลังขึ้นไปถึงนั่นแหละ อ่ะนี่ อันนี้ ที่บอกว่าเป็นรุ่นทดลอง เป็น ย้ายมาครับ จริงๆผมย้ายมาจากกล่องโฟมนั่นแหละ เพราะว่ามันไม่มีที่ลงเมล็ดเนาะตอนแรกผมก็เลยแบบไปปลูกเบียดๆไว้กะว่าแบบจะให้มันโตไปๆมาๆก็เลยแบบ แยกออกมาดีกว่า มันดูท่าแล้วมันจะโตยิ่งกว่าเดิม เพราะตอนแรกมันอยู่กับเขามันโดนบังแสงแล้วก็แย่งสารอาหาร ใบนี้เริ่มแบบโตละ สวยละ งามละเนี่ย มาดูนี่ดีกว่า อันนี้เป็นบัตเตอร์นัทนะครับ นี่กันนี้ก็เริ่มทอเครือแล้วเหมือนกัน ใบแบบ เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมเป็นสีนี้วะ เนี่ย ทำไมเป็นสีนี้ไม่รู้ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นไร เพราะว่ามันปกติ ใบอื่นก็ปกติ นู่นครับยอด ทอยอดละ เดี๋ยวรอดูมันจะขึ้นมาไหม เพราะว่าผมทำเป็นเนี่ยครับ เป็น ซุ้มเล็กๆไว้ให้ กะว่าแบบต้องโตแล้วก็ขึ้นไปบนนี้ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ พอผมฉีดปุ๋ยบำรุงใบเนาะ เป็นฮอร์โมนหมักเนาะ ผมก็ฉีดให้มันด้วย ดูดิ งามเลยอะ ตอนแรกแบบไม่ติดนี่ ติดลูกเดียว ตอนนี้แบบออกยอดออกอะไรเต็มเลย เดี๋ยวปิดคลิปด้วย แมวส้มแล้วก็แมว นี่แล้วกันเนาะ ก็นี่ครับเป็นแมวมารวยครับ อันนี้มันไม่ชอบอยู่บ้าน มันชอบหนีเที่ยวครับ เป็นแมวเป้า อันนี้จะเป็นปูนปั้นเนาะ น้องใหม่ที่มาอยู่ในสวนเรา